โหว่ะมีแต่ไก่ที่นี่มีแต่ไก่ บอกเพื่อนมาโถมหน่อยบอกเพื่อนมาโถมหน่อยข้างบนอยู่บ้านเนี่ยเจ๊จูอยู่เหลือคนเดียวนะโถมได้
มาดิมาดิมาดิ ทำไมมึงเป็นคนที่เนี่ยไอ้เวรกูไม่ไหวมึงละ
จูขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาแล้วเจ้ารถหนีแล้วเดี๋ยวผมบอกว่าไปทางไหน
กูจะแจ้งความที่โทษฐานเป็นศัตรูกับศัตรูเป็นศัตรูกับศัตรูเป็นมิตรกับศัตรูไอ้นาวบักนาวกินยังอย่างกินน่ะไอ้ เง่าไอ้เด็กทะลุถุงยางมันเกิด
คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีคำพูดและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อนๆควรใช้จักรยานในการรับชม
เจจู FC
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะเจ๊ตู
เพราะว่า
กูงง
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ล่าส
ล่าสุดได้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้ววะเหี้ย
ุดเขาปล้นกูไม่ใช่เด็กข้างไข่ปล้นจูอย่างเดียวนะล่าสุดคนในเครื่องบินก็ปล้นจูแล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินก็ไปซื้อเองแล้ว
ไอ้เหี้ย
เท
เฮ้ย
กูแตก มันยิงไม่เป็นพี่ลิงมันยิงไม่เป็น ใช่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  ฝนตกอ่ะเพื่อนๆฝนตกปะที่เพื่อนๆอยู่อ่ะมีใครฝนตกเหมือนกันปะ
ฝนที่ตกทางนู้น
อันนี้แน่ใจว่าร้องเพลงโอ้เรื่องยังไม่มีอยู่
โอ
เดี๋ยวมีคำถามจะถาม
้
<laughs> ลิงลิงวันนี้มีคำถามจะมาถามอะไรเอ่ยทะลุถุงยางมาเกิด
เอาล่าสุดจริงๆเงียบไปแล้วนะ
จริงๆเงียบ
ไอ้นาวไง
โอ้
ไอ้เน่านะสิไอ้เน่านะสิ พูดเยอะ
กูผุดมาจากถุงยางเหรอ
มึงทะลุมาจากถุงยางเพื่อน
มันเป็นแบบไม่ได้ตั้งใจที่เกิดก็คือแบบว่าป้องกัน
โอ้โห
อุ้ย
แล้วนะ
อุ้ย
ติดก็
โอ้
อุ้ยอุ้ยแร
บูลลี่กูนะอย่างเงี้ย
งอ่ะ พี่ลิงไม่น่าขยายความพี่ลิงจะขยายความให้มันทำไมอะลำพังมันก็เจ็บจะตายห่าแล้วแต่ทะลุถุงยางมาเกิดเนี่ย
มันเจ็บมากๆเลยนะ
อันนี้เจ็บกว่าบอกเลิกเปล่าไอ้นาวอันไหนเจ็บกว่า
โคตรเจ็บเลยอ่ะพูดแบบเนี้ย
ไม่บอกเลิกกับทะลุถุงยางอ่ะอันไหนเจ็บกว่า
อันนี้ดิ
ไม่เจ็บหรอกเพราะว่าไอ้นาวมันชินแล้วบอกเลิก
งั้นบอกเลิกไม่เจ็บหรอ
กูไปทำอะไรให้วะ
มึงไม่ได้ทำอะไรเพื่อนมึงแค่ไปเรียกมันจริงๆเฉยๆมึงไปเรียกมันจริงๆมั่นก็หัวร้อน
โธ จริงๆแม่ง
เย้ย
ชื่อจริงๆนี่ไม่เหมาะนะ
ต้องชื่ออะไรหรอดาว
ชื่อหมาไปเลย
ว้าวแรงอะ
แรงอย่างน้อยกูก็พ่อแม่กูก็ตั้งใจให้กูเกิดมาแค่นั้น
ไอ้เวรเอ้ย
พวกหนูลิงๆจะหมายความว่าอย่างนี้ใช่ไหมหมายความว่าพ่อแม่ไอ้นาวไม่ตั้งใจจะให้มันเกิดมาใช่ไหมมันเลยทะลุถุงยาง
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยว
กูใส่ถุงแล้วนะกูใส่ถุงแล้วนะ
ใจเย็นๆแหมมึงก็ให้กูเกิดหน่อยเฮ้ย โอ้
จะยัดเข้าไปก็ไม่ได้ยังไงฮัลโหล
แสดงว่ากูนี่แรง
อันนี้เพื่อนๆเพื่อนๆห้ามเอาไปเล่นกับเพื่อนที่แบบว่าไม่ซีอะไรอย่างเงี้ยขนาดนาวกับโจกับดิงเนี่ยเราไม่ได้ซีขนาดนั้นพูดขนาดนี้มันแบบมันกำเลยมันโมโหมันกำเลยนะจริงกูแค่โมโหที่มึงบอกว่ากูอ่ะกูหน้าเหมือนเอเลี่ยนไงมึงก็เลยกลายเป็นเด็กทะลุถุงยางไง
อ้าว มึงยอมรับความจริงไม่ได้อ่ะโอ้โห
ไม่เอาแล้วมึงยอมรับความจริงไม่ได้ไงทะลุถุงยางมาเกิดอ่ะ
มอร์นิ่งจะเจ๊
เชื่อกู
พ่อมึงไม่ได้ใส่ถุงแต่แม่มึงฉีดยาคุมมาเพื่อน
ไอ้เหี้ยล่าสุดเล่นพ่อเล่นแม่กูแล้วนะ
เปลี่ยนชื่อ ไม
ล่าสุดเล่นพ่อเล่นแม่กูแล้วนะ
่ จริงๆอ่ะมึงชื่อเด็กทะลุถุงยางมาเกิดอะดีแล้วนะมึงไม่ต้องเป็นเด็กทะลุยาคุมเลยเพื่อน
ความจริง
กูอยากจะบ้าตาย
ความจริงพ่อมันเป็นหมันนะ
โอ้โหล่าสุดบูลลี่พ่อกูละ ทุกคนลุมจวกหน่อยลุมจวกหน่อยลุมจวก
มึงจะวิ่งตามกูทำไมเนี่ย
ข้างหลังมีคน
ซ้ายช้าซ้ายช้า
ข้างหน้ามาแล้วไอ้นาว
เฮ้ย
คนละตี้ไอ้นาว
เออ
ไอ้นาวกูรันปืนอยู่
แตกมันแตก มันแตกอย่างนี้ของ
มีรถทีมนาวเฮ้ยมันนอนว่ะมันเอาว่ะมันเอาว่ะ สองตี้ เอายัง เท้ากูทีม
น็อกเจ๊ทิม
เฮ้ยมีรถมา
มีคนที่
เฮ้ยมีรถมา
ข้างหลัง
โกดังเลยสองตี้ แป๊บนึง หมดตี้หนึ่งข้างล่างบ้านตี้หมดเหลือข้างหน้า
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาเจ๊ต้องชุบกู
มีสองลูก
ไม่เพื่อนต้องปีนหน้าต่างเพื่อนต้องปีนหน้าต่างเหรอ
หมดหมดหมด
เพื่อนต้องปีนหน้าต่างเจ๊ เอารถขึ้นมาเอารถขึ้นมา
มันเสือกไปปาระเบิดแตกไงรถอะมันเสือกไปปาแตกไงเป็นไงเขาขึ้นไม่ได้
ไม่มึงขึ้นได้มึงขึ้นตรงประตูขึ้นตรงประตูนี้
ขึ้นไงเล่า
มึงเอารถปิดเอ้ยมึงนี่ตรงประตูเนี่ยประตูเนี่ย
แป๊บ
ประตูเนี่ยประตูเนี่ยเห็นปะ
มึง
พิสูจน์
ทำไมเป็นคนแบบนี้ไอ้นาว
พิสูจน์อยู่
ฝั่งไหนอะฝั่งไหนอะขึ้นฝั่งไหนเล่า
นี่ขึ้นตรงนี้ก็ได้เนี่ยมา
ลิงมาตรงนี้มาจอดตรงนี้ลิงมาจอดตรงนี้ลิงมาจอดตรงนี้ ขับมาขับมา
ที่ประตูเลยเหรอไม่เจ๊เอารถออกไปเอารถออกไปเร็วเอารถออกไปมาอยู่ในมุมประตูนี่คนหนึ่งมาอยู่ในมุมประตูคนหนึ่ง
อะไร ประตูแล้วไงต่อ
บอกว่าเอารถออกไปมาอยู่ในมุมไม่พี่ลิงในมุมอ่ะซ้ายมืออ่ะขวามือมึงอ่ะ
กูอยู่ในประตูแล้ว
อยู่ในมุมเลยอ่ะ อยู่ในมุมอ่ะแล้วก็ปีนข้างๆโอ้โหไม่งโคตรโง่เลยเหรอมึงเนี่ยไม่ง โง่ที่
ก็มันขึ้นไม่ได้อะ
โอ้โหอ่ะวันนี้เดี๋ยวกูสอนมึงไปอยู่ข้างๆประตูนี่พี่ลิง ถอยเอารถออกไปเอารถออกไปเอารถออกไปไม่ต้องยุ่งเอารถออกไป เอารถออกไปเดี๋ยวสอนโอ้โห เออขึ้นแบบนี้ก็ขึ้นได้แต่หมายถึงว่าแบบนี้มันจะไวกว่าก็คือเอารถออกไป ไม่ต้องไปยุ่งกับรถ โอ้โห โหว่ะแม่ง เฮ้ยเจจูอยู่คอนบนเจจูอยู่คอนบนมายิงหน่อยเร็วเหรอ
ไม่ เว้ยทำไมมันทำแบบนี้
เจ๊จูอยู่คอนบน
เพื่อน
ยิงหน่อยมายิงหน่อยอยู่คอนบนอยู่บ้านเดียวอยู่บ้านเดียว
ไอ้เจ้าหัวเราะใหญ่มึงดูมันนะมึงมาเล่นอะไรตรงนี้ไอ้นาวคือมึงอ่ะ
กูทำสูตรได้ไหม
เนี่ยกูสอนไม่
ทำสูตรแบบนี้ไม่ต้องพูด
มึงไปดูตรงประตูมึงไปดูตรงประตูเดี๋ยวกูจะสอน
มึงไม่ต้องพูด
อ้าว
คือมึงอ้าวรถ
กูจะสอนขึ้นโอ้โห
เพื่อนๆมันยิงรถระเบิดอ่ะ
เจ๊จูอยู่เนี่ย
Marked a location.
จูอยู่เนี่ยแหละมา
มันทำไมเป็นคนแบบนี้มันทำไม
ที่ไงมาเลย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 มาโถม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 
ไอ้สัส ว้า
มีแต่ไก่ที่นี่มีแต่ไก่
วกูอยากชอบ
บอกเพื่อนมาโถมหน่อยบอกเพื่อนมาโถมหน่อยคอนบนอยู่บ้านเดียวบ้านเดียว
มาดิมาดิมาดิ ลิงลิง
ใช่ครับ
ลิงลิงเรามูฟลิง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 เราไม่มีรถอะเรามีแต่มอเตอร์ไซค์
เฮ้ยมันจะเอารถหนีแล้วมันจะเอารถหนีแล้วเดี๋ยวผมบอกว่าไปทางไหน
เบอร์
จะเอารถหนีแล้วเดี๋ยวผมบอก
โหยชิปเบอร์สองขึ้นรถ
เอารถหนีแล้วไป แป๊บหนึ่งนะขึ้นเขาครับขึ้นเขาคอนบนอ่ะ
ลิงลิงอยู่เฉยๆให้มันหมดแม็กก่อน
แตก ออกแล้วเจ๊จูขึ้นเขาเจ๊จูขึ้นเขาไม่เจ๊จูขับมอไซค์บนเขามีตัวอีกเจ๊
ทำไมมึงเป็นคนที่เนี่ยไอ้เวนกูไม่แหวมึงละ
จูขับมอไซค์ขึ้นเขาแล้ว
นี่กระสุนเขียวเยอะปะ
ขึ้นเขาที่สูงที่สุด
เฮ้ยมึงไม่ได้เขาชี้จันปะ
จูยังไม่ตายครับเจ๊จูยังไม่ตาย
หัวเขาเอาปืนมาต่อยหัวมึงอะ
ไม่ครับเจ๊ เหลือ ไอ้นี่ไงเจ๊จูหนึ่งตัวแล้วก็ลูกหมาผมตัวหนึ่งชื่อเนี่ยที่เปิ้ลวันก็หนึ่งตายละลูกหมาผม
อยู่ข้างล่างสองตัว
เนี่ยเจ๊จูอยู่เหลือคนเดียวนะถมได้บนเขาเลย นี่ไงนี่ เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวมาถมเลย
มีสองตัวมีสองตัวมีสองตัว
มาถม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 
อยู่นอกกระสุนอะ
มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวเจ๊จูเหลือตัวเดียว
ทำไมมึง เป็นคนที่ไอ้นาว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเหลือตัวเดียวใช่ครับเหลือตัวเดียวตอนนี้กำลังโลกอยู่โลกลักโลกลักอยู่นิ้วสั่นเลยนะนิ้วสั่น ใช่ตอนนี้โลนอยู่นิ้วสั่นเลยเนี่ยนิ้วสั่นเลยเห็นปะ
นิ้วมันไม่ได้สั่นหรอกแต่กูกำมัดอยู่กูจะต่อยหัวมึง
มันยิงได้มันยิงได้นิ้วสั่นอยากเสียบนิ้วสั่นอยากจิ้มรูอะไรสักอย่างนี่แหละมันอ่ะ
ทิ่มรูจมูกมึงไงอีเวนมึงตายแบบไก่แล้วมึง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ๊ถมแล้ว
ไม่ต้องมาเรียกกูเลยถม
มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะเจ๊ผมมันโลกอยู่ เฮ้ยแต่เจ๊อย่างไร โอ้โห กูอย่างชอบ
กูจะแจ้งความ
โอ้ยก็บอกกันเด้
โทษฐาน
อ
กูจะแจ้งความที่โทษฐานเป็นศัตรูกับศัตรูเป็นศัตรูกับศัตรูเป็นมิตรกับศัตรูไอ้นาวบักนาวกินยังอย่างกินน่ะไอ้
รำคาญก็บอกกันเด้ อ
เง่าไอ้เด็กทะลุถุงยางมันเกิดตัวเองต้องถอดชุดนะเขาจำชุดไม่ได้เอา
ฮัลโหล
สายตาเรา
ตรง ตัวเองต้องถอดชุดเขาจำชุดไม่ได้
โอ้บอกให้แยกฮัลโหลฮัลโหลแยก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 
จูต้องอยู่ในสายตาเราเพราะเดี๋ยวเราจะหันไปยิงจู
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อน คนที่ตายแล้วอะครับคนที่ยังมีตี้เหลือ
อ้าว โอเค
ไม่ใช่
อยู่อะ
ตัวเองต้องถอดชุดใช่
แต่เราไม่รู้ไง
ตีเจจูเขารวมตี้กับศัตรูนะเจจูเหลือตัวเดียวนะ
ไป ทำไม ไอ้นาวทำไมมันเป็นกบฏไว้ๆแบบนี้อ่ะ
เจจูเหลือตัวเดียวนะ ฮัลโหลฮัลโหลเจจูเหลือตัวเดียวไปรวมตี้กับคนอื่นนะ report เลย
ไอ้นาวหยุด
report report ด้วยอย่าลืม
ไอ้นาว
report นะ
ไอ้นาวกูเป็นตัวประกันกูเป็น ตัวประกันคือเรื่องหนึ่งถ้ามันจะอ่ะไม่
เจ๊ ถ้าโดนยิงอ่ะรายงานเลยนะ
ไอ้น้ำคือเรื่องหนึ่งอ่ะถ้าเกิดจะให้ทำออกมาสนุกอ่ะมันต้องมีคนร้ายมันต้องมีคนร้ายมีคนดีมีกบฏมีตัวประกัน
ไม่ อันนี้ถือว่าขี้โกงนะ
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิงมึงเป็นคนแบบนี้นะไอ้เว
ขี้โกงนะหลอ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 มายิงฝั่งนี้มายิงฝั่งนี้มายิงฝั่งนี้
ว้ายโอ้มึงทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
นี่เจ๊จูรวมตี้กับคนอื่นนะหรอ เจ๊จูรวมตี้กับคนอื่นไอ้โปรดรายงานด้วยนะถ้าโดนยิงอะรายงานเลยนะ
ว้าวกูอยากชอบคือ
อยากเห็น M4 เวล 7หายไปต่อหน้าต่อตา
GM ได้โปรดเข้าใจจูนะจูเป็นตัวประกันเฉยๆจูเป็นตัวประกันโดน
ไม่นะไม่นะอันนี้ถือว่าขี้โกงนะอันนี้ถือว่าขี้โกงได้นะ
ตัวประกัน กูไม่ได้ยิงกูยกมือขึ้นน่ะ
หมดตี้แล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดตี้แล้ว
คือเหมือนโจรเลยอะตอนเนี้ยไม่ได้นะแบบนี้มันไม่ได้อะครับทุกคน
อะไรคะเนี่ยกูเข้าใจมึงเพื่อนมึงใจเย็นปักนาวปักนาวมึงใจเย็นกูเข้าใจอารมณ์ของมึงว่ามึงอะตายก่อนคนแรกแล้วมึงตายแบบไม่สมศักดิ์ศรีมึงโดนยิงตายมึงหัวร้อนมึงหัวร้อนที่เขาอาจจะรู้สตรีมึงแต่มึงจะพูดอย่างนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงจะแบบว่าไม่ได้กูอยู่ไหนไอ้เวร
อยู่บ้านสามหลังครับอยู่บ้านสามหลังฮัลโหล อยู่บ้านสามหลัง อยู่บ้านสามหลังเจจูอยู่ในห้องน้ำบ้านสามหลัง
เพื่อน ไอ้นาวมันบอกคนไปแล้วอะว่าเราอยู่บ้านสามหลัง
เพื่อน ไปรอในวงไปรอในวงเลยไปรอในวงกำลังจะวิ่ง
มันบอกให้ไปรอในวงดูมันนี่มันโคตรปั่นเลยเพื่อนๆเราต้องหนีแล้วเพื่อนเร็วๆยิงฟรีมันป้ามึงดิ
ยิงฟรียิงฟรีเพื่อน กำลังจะวิ่ง
มึงทำไมเป็นคนแบบนี้อะ
ไอ้ตี้บนเขาอ่ะนายยิงฟรีได้เนี่ยมันอยู่ตรงบ้านสามหลังเนี่ยกำลังวิ่งไปตรง airdrop
มึงมีอะไรมึงค่อยคุยกันเพื่อนมึงจะทำแบบนี้มาได้เด้
แต่ถ้าโดนเจ๊จูยิงก็คือนายรายงานเลยนะ
โอ้ บางนาวไอ้กระบด
กำลังจะข้ามถนนนะโหลยิงฟรีนะกำลังจะข้ามถนน
เฮ้ยเพื่อนหนูเห็นแล้วหลังห้องน้ำเพื่อนหนูเห็นแล้วหลังห้องน้ำฝั่งนู้นหลังห้องน้ำ
กำลังจะข้าม
เจ๊
ริมน้ำหลังห้องน้ำริมน้ำฝั่งนู้นข้าง
ถนน
ใช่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 
หน้าข้างหน้า เห็นปะ
กำลังจะข้ามถนน
ใช่ใช่อ่ะเขารู้อ่ะพี่บอล
ยิงฟรียิงฟรีโหลขึ้นเขาอย่าไปอยู่ตรงนั้นอย่าไปอยู่ตรงนั้น
ไอ้นาว ไอ้นาวอย่าไปอยู่ตรงนั้น
ขึ้นมาเขาขึ้นมาเขา อย่าไปอยู่ตรงนั้นนะโหลเขาจะยิงแล้ว
มันบอกศัตรูหรอ ไอ้เหี้ย
เขาจะยิงแล้วอย่าไปอยู่ตรงนั้นเขาจะยิงเขาจะยิง
กูอยากชอบไอ้นาวบอกศัตรูหลบยิงคีรับยิงคีรับ
ขึ้นเขาไปขึ้นเขาไปเพื่อนตรง
ยิงคีรับดิ
ไม่ต้องฟังนะคีลงคีรับไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังนะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องฟังนะเขาล่อซื้อเขาล่อซื้อพวกเนี้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเยอะ
มึงไม่เหี้ยมาก กูไม่ได้ล่อซื้อกูไม่ได้ล่อซื้อยิงคีรับเราค่อยๆมาคุยกันเพื่อนๆเราคุยกัน8คนได้อยู่ค่ะเรา
อย่า ไปเชื่อนะอย่าไปเชื่อหลอกลวงนะตีเนี้ย
หนูยิงคีรับแล้วหนูไม่ยิงใครเลยนะหนูเป็นคนที่เชื่อถือได้ไม่เหมือนไอ้นาวไอ้นาวเป็นกบฏเดี๋ยวหนูจะยิงคีรับแล้วเรามารวมตี้กันมา8ทีม4ทีม8คนใช่ไหม
เอายิงเลยอะเหรอเอ้ย
มันเท่ๆ
ตัวที่ถือคาเพื่อนนายอ่ะเพื่อนนายตัวที่ถือคามันอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำ บ้านฟ้าบ้านฟ้าห้องน้ำบ้านฟ้า
แล้วก็แอบอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมเนี่ย
นายขึ้นอ้อมยิงฟรีได้
ไอ้นาวไอ้นาวมึงทำแบบนี้ไม่ได้เพื่อนในทีมกูเป็นผู้หญิงนะมึงรู้ไหมคือเสียงเขาสวยมาก
เขาบอก
ใช่ตัวเองสวยไหมตัวเอง
เขาบอกว่าไม่สวยอ่ะ
สวยไอ้นาวเขาบอกเขาสวยด้วยมึงจะทำแบบนี้ไม่ได้ไอ้นาวมึงรังแกผู้หญิงไอ้นาว
อ๋อเหรอ ไม่มายิงหน้าเจจูหน่อยมายิงหน้าเจจูหน่อย
กูบอกผู้หญิงในห้องน้ำมึงเห็นใช่ไหมหน้าสวยๆของเขาเนี่ยเดี๋ยวกูซูมให้มึงดูเงยหน้าเนี่ยโอ้โห
นั่ง โอเค
ตาตัวเองเป็นหมีแพนด้าตัวเองทำไมตัวเอง
ทำไม ขอบตาสีม่วง
นั่งตัวเองนั่งเขาไม่ยิงหรอกตัวเองนั่ง ยืนลืมตามานี่ลืมตามานี่
อย่ายิงเหรอ
ไม่ยิงไม่ยิงลืมตามาลืมตามาลืมตาเงยหน้าเงยหน้า
โอเค
บอกให้เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
เงยหน้ามาอีกเงยมาอีกเงยมาอีกเงยมาอีก ไงไม่โอ้ ขอบตาโคตรแดงตัว
เฮ้ยเขายิงกันนะเจ๊เอ้ย
โอ้ย
เองไม่หลับไม่
ฮัลโหล
จบแล้ว
นอนตัวเองเพื่อนตัวเองจะตายแล้วมั้งไอ้นาวมึงทำแบบนี้ไม่ได้นะคือกูมากับผู้หญิงมึงอ่ะ
กำลังวิ่งเข้าวงนะยิงฟรีได้ยิงฟรีได้ที่นี้โง่ที่นี้โง่
ปักนาว ตีนิ้งโง่
ที่นี้โง่ยิงฟรีได้
มึงบอกผู้หญิงโง่โอ้ตัวเองข้างหน้าตัวเองข้างหน้า
กูบอกมึงนี่แหละยิงฟรีได้
อะไรอ่ะ
เพื่อนนายตายยังตัวเองเบอร์สองคนอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเราอยู่หน้าเพื่อนเราอยู่ข้างหน้า
อ๋อโอเค
เขารวมตี้กันนะถ้าเห็นหมวกสีเขียวๆนี่ยิงเลยอีนี่ตัวเดียว
กูทิ้งหมด
หมวกสีเขียวๆ
ดัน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 
ถอดหมวกแล้วถอดหมวกแล้วผมสีน้ำตาลนะ
ดัน ดัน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 ก็มาดิค่ะเอาดิมึงอะเกลียมึงอะกบฏเพื่อน
วงบีบแล้วรอยิงรอยิงวิ่งเข้าวงฟรีๆไม่ปูสโมกด้วย อยู่ในบ้านเพื่อนอยู่ในบ้านสีฟ้านี่นะ
ตัวเองตัวเอง ตัวเองเขาให้คุยกัน
อยู่ในบ้านสีฟ้าอยู่ในบ้านสีฟ้าไม่ต้องฟัง
ตัวเองตัวเองตัวเองที่แรก
ไม่ต้อง
ไหนอ่ะ
ที่แรก
ฟังนะ
เขายอมไหมเขายอมไหม
ไม่ต้องฟังนะหรอไม่ต้องฟังเขาจะล่อซื้อ
เขายอมไหม ตัวเองตัวเอง
เขาล่อซื้อ
อะไรอ่ะ
ตัวเองตัวเองยกมาเพื่อน
ไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังเขาล่อซื้อนะไม่ต้
ตัวเองตัวเองยกมาเพื่อน ตัวเองตัวเอง
องฟังนะ ยิงเลยเอายิงเลยยิงมาเลยยิงมาเลยอยู่บ้านฟ้าทุกตัวเลย
โอ้ยเขายิง มึงทำไมเป็นคนแบบนี้ ไอ้น้องทำไมมึงเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ถ้า kill feed ขึ้นว่า Ju 991ยิงอ่ะรายงานนะเพื่อน report เลย report บอกว่าโกงการเล่น
มึง จอด
กดที่ว่าโกงการเล่นนะ
มึงจอดได้แล้วหนูไม่ได้ยิง
โกงการเล่นแล้วก็พิมพ์ไปว่ารวมตี้กับคนอื่นรวมตี้กับตี้อื่นอย่างงี้เข้าเครือข่ายฉ้อโกงนะอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยมึงทำไมเร็วแบบนี้ มึง ทำไมเฮ้ยลงมา
เฮ้ยวงบีบเจ๊ต้องเข้า
กูตายวง
โอ้โห
โอ้เอ้ยกูติด
อะไรครับเนี่ย เฮ้ยสายยิงฟรี
ไม่กูจะไม่ยิงใคร โอ้จบแล้ว
เด็กตัวหนึ่งเจ๊ซ้ายมือนอนอยู่
กูรู้แล้วแต่กูไม่ยิงเดี๋ยวเขารายงานกูไอเวรมึงนั่นแหละไอเลว
1 คิวอะครับน้องนอน
ไอ้กบฏนอกจากเป็นกบฏให้ทีมกูทีมนู้นแล้วยังเป็นกบฏให้ทีมกูอีกเหรอ
1 คิวอะโอ้โห ทำไม่ได้ไงเนี่ยยิงแค่1ตัว
มึงทำไมเป็นกบฏแบบนี้
ฮัลโหลพี่
ทำไม่ได้
มึงเป็นกบฏ
ยังหาอยู่คิดว่าโดนยิงไปแล้ว
ส
มึงมันกบฏ
เอ้ยอยู่ข้างหน้าเรา
วยเนี่ยเขาขี้โกงอ่ะตายแล้วก็มาดูตายแล้วก็มาดูเขาขี้โกงเขาขี้โกงเขารวมตี้กันเขาขี้โกง
หมดยัง เอ้ย
ไอ้นาว
ผมบอกแค่นี้แหละเขาว่าเขาขี้โกง
เหลือแค่เราแล้วเหลือแค่เราแล้ว
ได้มาเข้าวงมานี่เราเดี๋ยวเรามาต่อยกันในวงมาหนึ่งหนึ่งกับหนูไหม
นะ
ก็มาดิครับมาถอดก่อนถอดหมวกแล้วมานี่มานี่มานี่มา
ตีเลยเข้า
ต่อยกับ
นี่
ตีกันตีหนึ่งทีก่อน
คนไหนอะคนนี้เหรอ
นี่ไงนี่ไง
คนนี้เหรอ
ตีหนึ่งทีก่อน
เฮ้ยพี่วาน
หมอยเฮ้ยเฮ้ย
คนนี้เหรอ
พี่วานบนไอ้บน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากระทะจริงทำไมอะ
ตีเลยไล่ตีเลยมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
ตามจีบผู้ชายตามจีบผู้ชายตามจีบผู้ชาย
ตีเลยตีเลยตีเ
เฮ้ยเธออย่าขี้โกงดิเรา
อ้าว
อาไอจะดวลต่อดวลต่อดวลต่อ
อ้าว ฮะ
ดวลต่อเอ้ยอย่าชุบอย่าชุบบอกเขาอย่าชุบ
เอ้ย
ปล่อยให้เขาชุบดิ
อยู่อ่ะ
อย่าชุบโอ้ขี้โกงอ่ะขี้โกงอ่ะ
เราไม่เอาผู้หญิง
อย่าชุบอย่าชุบ
อ้าวแล้วมาที่ไม่ได้ไม่ได้ลุมหนูได้ลุมหนูได้ลุมหนูได้ไม่ลุมเหรออ้าวไม่ลุมหนูลุมหนูได้ลุมหนูได้
ลุมดิลุมดิลุมดิ เอาหมัดต่อยอ่ะถ้าจะลุมอ่ะเฮ้ยเจ๊เขาชุบอยู่เขาชุบอยู่เขาชุบอยู่ไปอันนี้ไปฟาด
เขาไม่ลุม มา โยนผิดอีเวน
เจ๊ฟาดโอ้โห
กู
ที่อย่างวะ
อย่าโลภอย่าโลภจูอย่าโลภจูอย่าโลภ
ต่ อยชุดพังทีหนึ่งต่อยชุดพังทีหนึ่งเจ๊ต่อยชุดพังทีหนึ่งก็น็อกแล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้ปั๊มยาเลยเฮ้ย
ตี เออ
เฮ้ยยังไม่ได้ปั๊มยา
โอ้ย
สวย
เลย
ไปให้เขา
แต่เอ้ย
มี
ฟาดตัวนี้
ปั๊มยาเร็วๆ
เกาะ
ฟาดตัวนี้
ชบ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 
เกาะก็ไม่มี
ฟาดไม่
ปิ้งปิ้ง
หมวกก็ไม่มีอ่ะ
ต้องชุบโอ้ขี้โกงอ่ะถ้าชุบก็ขี้โกงอ่ะดิ
ไปไหนให้เขาชบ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 
หน่อย
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบ
จุบหน่อยจุบหน่อย
ถ้าชุบก็ขี้โกงอ่ะดิ
ฮะ ชบเลยชบเลยชบเลย
โอ้โห
เอาเป้าเราสองคนมา 1-1ซิตัวเองตัวเอง
ตีดิเจ๊ ตีคนที่ชุบอยู่อ่ะเจ๊ตีคนที่
มาดิมาดิอุ้ย
ตัวเอง
ชุบอยู่อ่ะ
อุ้ย
ตัวเองตัวเอง
เจ๊เนี่ยหัว
เดี๋ยวให้ปั๊มยาก่อนนะปั๊มยา
โอ๊ย
เนี่ยหัวเออตีแล้วไปตีชุดทางเจ๊ไปตีชุดทางทีนึง
ก่อนนะ ปั๊มยาก่อน
ร้องขอชีวิตร้องขอชีวิตดิ
แปะ ทีโอ้โหเจ๊ไม่ตีมันนะ
มึงทำไมต้องแอร์
โอ้
โอ้ย
ยไรกา
แปะมันทีนึงอ่ะน็อกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวดิ
วะ
โอ้ยแพ้อีกแล้ว
ทำไมเราขาอ่อนจังเลยอ่ะยอมให้ผู้หญิงเหรอ ตัวเอง
ไม่ใช่เราจะไม่ทำร้ายเธอไงเราปล่อยให้เธอทำร้ายได้ฝ่ายเดียว
จริงเหรอ
เนี่ยเจ๊ ตีตัวนี้ดิ
จริงครับ
ตีหัวทีหนึ่งดิเนี่ยหมวกสองเนี่ย
เราไม่ทำร้ายผู้หญิงครับ
เขาเป็นผู้หญิงหมวกสองอะมึงจะทำแบบนี้ไม่ได้
หมวกสองอ่ะตีทีหนึ่งดิแปะทีหนึ่งอ่ะแตกอ่ะ
ไม่ได้หมวกสองเป็นผู้หญิง
เขาไม่ทำร้ายผู้หญิงนะเธอฆ่าเราให้ตายเลยก็ได้นะ
ประชดประชดจูอะเฮ้ยแล้วใครจะกินไก่ล่ะ
เฮ้ย
โอ้
ใครจะกินไก่
เฮ้ยปั๊มยาเจ๊ปั๊มยา
มาแล้ว
มา
เฮ้ยตีเลยเจ๊ตีแม่งทุกตัวเลยตีไล่ตีทุกตัว
ตีกัน
ไอ้
เออตี
ไอ้เราทำไมเร็วแบบนี้เพื่อน
ไม่ต้องซ้ำไปต่อยเออโอ้โห
โอ้โหไก่เฉยโอ้
สวย
จบแล้วตัวเองมาฝากเพจได้นะตัวเองหน้าเพจเนาะ
โอ้
เคเป้าโอเคครับขอบคุณที่พากินไก่เนาะ
จ้า โอเคค่ะ ค่
จบ
บ๊ายบายครับ
ะ
แล้วโอ้สนุกแต่ว่า จู สนุกมาก จูโดนเป็นตัวประกันนะใช่ ใช่ใช่จูโดนเป็นตัวประกันนะเขากำลังจะขโมยหัวไม่ใช่เขากำลังจะปล้นจูนะเพราะฉะนั้นก็จูยกมือขึ้นแล้วนะจูยอมแพ้